YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น Starbucks คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติมพาสคิดถึง Starbucks และในที่สุด และในที่สุด Sorcerer Killer มาแล้วครับ โทจิของเรานั่นเองป๋าโทจินะครับมาแล้ว ขอบคุณ ไอ ดี ของน้องด้วยนะฮะ ที่เอามาให้รีวิวนะครับ น้องวาชื่อญี่ปุ่นนะครับ ไม่รู้อ่านว่าไง แต่ขอบคุณมากที่เอามาให้รีวิวนะฮะ แน่นอนเลยเก่งไม่เก่งไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยหาได้จากไหนนะครับ เอาง่ายๆครับ มันเหมือนตัวกิลกาเมสอะครับ ในการหาก็คือลง Infinity ไปก่อน แล้วก็ไปหา portal ในด่านของมันเอง ซึ่งด่านของมันเองเนี่ยจะอยู่ที่นี่ครับ ด่านล่าสุดเลย story ล่าสุด แต่ว่าในวันนี้ถ้าคนจะอยากจะกลับมาดูแล้วมันไม่มีแล้วก็ตามนั้นเพราะตัวละคร limited อยู่ที่ชิบูย่า District นั่นเองนะครับ อยู่ที่นี่เลย แล้วลง Infinity ครับ แล้วลงไปหา portal มาซะ แล้วลง portal ไปหา portal ลับอีกทีหนึ่งอารมณ์คล้ายๆ ตัวละครอย่างพวกกิลกาเมสพวกอะไรเงี้ยแบบนั้นเลย โอเคเนาะพอได้มันมาเนี่ยก็ก็แค่นี้เลย จบเก็บคิว เจ็ดพันห้าร้อย และไป Evo กันเลยครับ แชทช่วยตอบได้นะครับแชท มา Evo ตัวละครกันเลยฮะ Let's go B เหรอทำ stat หน่อยไหมทำ stat หน่อยไหมเผื่อแบบว่าได้ เอส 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 มาอะไรเงี้ย มีสักอันไหมสี่สิบสองผมกดไปเลยแล้วกันเนาะโบ๊ะเอ้ยมันก็ยังพอได้อยู่นะฮะ มาโทจินะฮะ อี โว เนี่ยก็จะใช้นี่สองร้อยอันเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ลงไปหาในตัว Portal อยู่ดี แล้วก็ดาวต่างๆนานา เป็นการ Evo ที่ไม่ยาก แล้ว Evo ตัวละครเนี่ยได้ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้ามา แล้วก็ Heaven Piercing Fang นั่นเองนะครับ ก็คือการตีเจาะเกาะนั่นเอง ไอการเจาะเกาะเนี่ยแหละ มันจะมาในรูปแบบไหน อันนี้ไม่ทราบเลย ตีเจาะเกาะสีเหลืองไหม ตีเจาะตัวโล่ไหม ด่านที่จะรีวิวเนี่ย ผมต้องหาด่านที่มีตัวโล่แล้วมีตัวหลอดเหลืองด้วยนะครับ น่าจะดีที่สุดเนาะ เอามา Evo เลยฮะ เรียบร้อยครับ เป็น Sorcerer Killer Heavenly Body นั่นเองครับ เรียบร้อย ได้ stat อะไรมา เยโด S ลบ S ลบ แล้วก็ A บวกนะฮะ ตามนั้น เราลองใส่ดูสิ มี skin ไหมไม่ไม่ไม่มี เงียบเชียบเงียบกริบ ไม่มีสกง skin อะไรเลยนะฮะ เงียบกริบ มดคงไม่อะครับ มัน damage มันแรงเกินไปแล้วอะเดผมน่าจะรีวิวด่านหลังๆแล้วครับ อ่ะ มา เอ่อตัวไหนที่ช่วยขจัดแอร์ได้ดีบ้างนะ ไอดีนี้เหมือนจะขาดตัวแอร์หรือเปล่านะอ่ะผมเล่นอันนี้แล้วกันอุ้ยเดี๋ยวนะไอ shiny เหรอดูหน่อยดิ เฮ้ยเท่นะจริง เท่นะผมชอบนะ ผมชอบนะไอ shiny อ่ะ แต่ cosmetic ไม่มีดิเสียดาย ด่านกิลกาเมสเหรอเออกิลกาเมสมีโล่มีเลือดเหลืองด้วยนะครับผมว่าด่านกิลกาเมสนี่คือรีวิวได้ง่ายสุดแล้วนะครับเอามาแน่นอนฮะเอาตัวนี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นไออัพไอไปก่อนให้ขึ้น Full เอ อี ตีแอร์ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลุยตัวโทจิเรื่อยๆยาวๆนั่นเองครับ ผมไม่จำเป็นต้อง buff วง buff เวทนะฮะไอตัวนี้เอาออกไปเลยเนาะส่วนตัวอื่นเอาลงไปอาจจะไปเก็บคิวให้เขาด้วยก็ได้เก็บคิวยังดูหน่อยอ่ะเขาเก็บไปแล้วอันนี้ไม่ต้องแล้ว อ่ะอ๋อเขาลงไปเก็บคิวพร้อมกันหลายๆตัวโอเค นะครับเขาลงไปเก็บคิวพร้อมกันหลายๆตัว อ่ะบูมามา โอ้โหไม่ได้ฮะ บูมาระหว่าง golden กับ unique น้องๆเลือกอะไรครับแน่นอน unique ฮะ พลาดได้ยังไงบ้าบอใครเขาเล่น golden กัน Dark Mage เขาก็มีนะเออว่ะดูหน่อยดิ Dark Mage ไหนวะหาไม่เจอ อยู่ไหนวะ เชี่ยหาไม่เจอ หาแป๊บนึงนะ อ๋ออยู่นี่ไงแต่เขาไม่ได้อีโวไม่ใช่หรอ เขายังไม่ได้อีโว Dark Mage เลยใช่ป่ะ ต่างคูณสี่ฮะพี่ปันซาลาเดอร์บอกมาพูดเล่นพูดเล่นแกล้งเล่นนะฮะไป golden แหละ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ยวันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟหรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีกยี่สิบบาทด้วยนะครับ
มันก็จะนานๆหน่อยนะกว่าเราจะขึ้น Full E สักตัวหนึ่งได้นะฮะ มันก็จะเหนื่อยๆหน่อย หลังจากตาเจสรีวิวโทจิเสร็จผมว่าจะไปหาลูเคียฮาคาริแล้วก็โทจิจะได้สรุปสักทีว่ามันยังไงกันแน่สำหรับฮาคาริอ่ะ เออไม่รู้อะเนี่ยเจ้าของเขามาบอกแล้วเนี่ยคนที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้ จี ที เอ อ่ะเออเขาบอกว่าเขาลองกับตัว True Damage แล้วมันไม่ได้ ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ผมก็ค่อนข้างที่จะเชื่อใจเขานะเพราะว่า เขาก็คงไม่นี่หรอกเพราะว่าเขาก็รู้แล้วว่าพอมัน buff True Damage ได้หรือไม่ได้เขาต้องไปลองไงถูกปะแต่พอเขาลองแล้วมันไม่ได้ก็คือจบแค่นั้นแหละครับ แต่สุดท้ายแล้วผมยังไม่ยังไม่ฟันธงนะผมยังไม่ฟันธงนะเพราะว่าผมเองก็ต้องเห็นกับตาด้วยเช่นกันนะครับว่ามันได้ไหม ให้น้องเขาแคปมาให้ดูก็ได้เออน้องแคปภาพให้ผมหน่อย สวัสดีครับเพชรสวัสดีครับโทษทีไม่เห็นนะ True Damage มัน buff ไม่ได้นะอืมน้องน้องแคปภาพมาให้ดูได้ป่ะแบบว่ามันจะมีตัวเต้นใช่ป่ะเป็น buff เต้นกับแล้วก็กดกดเขาเรียกอะไรนะกดตัว True Damage มาว่ามี buff คริขึ้นไหมได้ป่ะแค่นั้นเออแคปภาพมาให้ดูก็ได้มันก็น่าจะหายสงสัยกันไปได้พอประมาณ โอเคเรียบร้อยนะฮะ เห็นกับตาดีที่สุดใช่ใช่ใช่หรือไม่ผมก็ต้องเข้าไอดีน้องเข้าไปอีกรอบนึงอะง่ายสุดให้ทุกคนในช่องได้เห็นเลยว่ามันได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองจะเอายังไงจะให้ผมเข้าไอดีน้องเขาอีกรอบนึงไหมอะเอาป่ะน้อง จี ที เอ โอเคไหมอะผมรีวิวอันนี้เสร็จแล้วผมกลับเข้าไอดีน้องอีกรอบนึงได้ไหมเออจะได้แบบให้เห็นกันเป็นประจักษ์เลยกูจะได้เอาฮาคาริลงไปตั้งแต่ขั้นแรกแล้วก็ตัว True Damage ตัวเวทตัวกายเอาแม่งให้หมดเลยเอาไหม เอาไหมไม่งั้นจะได้จะได้เห็นไงผมเองก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าคนมันเถียงกันเว้ยสุดท้ายแล้วผมอะข้อพิสูจน์คือข้อพิสูจน์คือข้อพิสูจน์ข้อสรุปคือข้อสรุปเว้ยมันต้องเห็นผลมันต้องเห็นภาพครับเพราะว่าถ้ามันไม่เห็นภาพมันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ เอามา รีวิวรีวิวตัวละครอย่างโทจวยโทจินะฮะแน่นอนครับระวังตรงนี้เลย skill มึงก็เวอร์วังเกินนะไอเห็บหมา เอามาผมขออนุญาตเก็บเมงูมิแล้วกัน เฮ้ย ขออนุญาตเก็บเมงูมิในระหว่างนี้เก็บคิวมาค่อนข้างพอแล้วเอามาเรามา skill มึง skill ไม่แสบตาใช่ไหมแกล้งเล่นนะมา เริ่มเลยฮะเราวางโทจวยโทจิกันเลยแล้วกันนะ skill มึงแสบเหลือเกินวางตัวนี้แล้วกันง่ายดีวางได้กี่ตัวเช็คนะฮะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสามตัวเท่านั้นนะฮะแน่นอนพอมาแบบนี้แล้วเนี่ยมันเหมาะกับ unique มากๆตัวนี้เนี่ยเลเวลแค่แปดสิบเท่านั้นเอง damage ต้นนี่หมื่นห้าไปแล้วนะฮะ ไอ้เจ้าตัวซิดนี่เท่าไหร่นะเลเวลร้อย damage เท่าไหร่ครับน้องๆ ว้าวเจ๋งดีนะเนี่ยอ่ะขายก่อนเลยนะฮะ มันช่างจ้าซะเหลือเกินวะเฮ้ยไอตัวเนี้ย สาม cap ทั้งอัปเดตอืมนั่นน่ะสิ อ่ะปรับ last ละกัน อย่าไปรำคาญมากเลยนะครับผมเห็นน้องๆชอบไอโอนสกูลสกูลสกาวกันก็น่าจะชอบเอฟเอฟเฟกมันเนาะ เหมือนจะตีเหมือนเลือดไหลแต่ก็ไม่เลือดไหลนะ อันเนี้ยไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไรหรือเปล่าอันนี้พูดจริงๆนะไอการตีตั้งแต่ขั้นแรกเนี่ยไม่รู้จริงๆขอดูเลือดเหลืองก่อน มีเลือดเหลืองมาไหมมีโล่มาไหมอันนี้คืออยากเห็นแหละแต่ด่านนี้มันมีโล่จริงเหรอวะ รีวิวไม่เคยสังเกตมอนอะเอาจริงนะ มันมีโล่ป่ะด่านนี้โตมีโล่ป่ะผมไม่ชัวร์ ผมเห็นมีคนรำคาญเหรอเอาจริงเหรอ ก็เห็นน้องๆชอบไอโอสกัวสกัวสกวาวกันซะมากๆเลยนะฮะการที่ผมเล่นอย่างนี้น่าจะชอบแบบน้องๆก็จะแบบว้าว skill ไอนี่ว่า สุดยอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ อ่ะตีตัวเลือดเหลืองหน่อยสิ ก็ไม่ได้มีการเจาะกงเจาะเกาะแต่อย่างใดนะตีก็ไม่ได้แรงนะถือว่าเบามากเลยนะอันเนี้ย อืมหมื่นสาม ไม่รู้ว่ะโดนตัดทอน damage ด้วยนะเพราะเป็น armor นะ เอามาอัปเกรดกัน ทำไมตัวนี้ดูไม่ว้าววะ ทำไมผมว้าวดูเคลียร์กว่าวะไอ้เชี่ยเอ้ย เอามา ต่อมานะฮะอัปเกรดขั้นที่หนึ่งนะครับ damage สองหมื่นเก้าพันนะฮะ อัพกันไป แล้วก็ได้เป็น Cloud Splitter นะครับก็จาก สองหมื่นเก้าพัน นะครับเป็น สี่หมื่นแปดพัน นะครับ cooldown เท่าเดิมเลยระยะเพิ่มขึ้นรูปแบบการโจมตีก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ตัวละครไม่ตีแอร์นะฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรเลย ตีฮิต ทำไมผมอย่าพึ่งนะผมผมรู้สึกมันดูกังยังวะ ไม่รู้ความสามารถอันนี้รอวิกิออกมาบอกแล้วกันดูกังมากเลยอ่ะต่อมาอัปเกรดสามนะครับ สี่หมื่นแปดพัน กับ เจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็ เจ็ดหมื่น เป็น แปดหมื่นเก้าพัน ครับแล้วก็เป็น Divine เอ่อ Silver Lens Silver Lens นะครับผมประมาณนั้นก็จะจาก แปดหมื่นเก้าพัน ก็เป็น อ่าแสนสามเหมือน cooldown โคตร stable เลยครับ stable มาก เป็นวงใหญ่ขึ้นใครบอกวงเล็กนิดเดียววะ ไม่แน่อาจจะขั้นสุดท้ายก็ได้ ดูนี่ตีบอสดิเพื่อนเร็ว เฮียอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ อะเรื่อยๆแล้วกันยังไม่มีอะไรแปลกผิดหูผิดตายังไม่มี ยังไม่ได้แบบมันก็เป็นแค่ damage เฉยๆนะตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยผมอยากเห็นตัวโล่ไงตอนนี้ตัวโล่มันไม่โผล่มาหรือมันไม่มีในด่านนี้นะอาจจะแบบละลายโล่ก็ได้ทำลายโล่ก็ได้อาจจะอะไรแบบนั้นก็ได้ นะครับอ่ะอัปเดตขั้นที่หกครับเป็นแสนเจ็ดครับแล้วก็สองแสนหกตามลำดับแล้วก็เป็น Heaven Piercing Fang นะฮะสามแสนสองนะครับ damage แรงกว่ารูเคียด้วยนะฮะเออ อ่ะอัพไปแล้ว cooldown เหลือ ห้าจุดเก้า ครับ ปึ๊บวงใหญ่นะเว้ยใครบอกวงเล็กวะมึงไปดูฝรั่งรีวิวมาจริงมะเนี่ย นี่คือวงเล็กใช่ปะ เวลไม่ตันบวก leaderboard ในทีมยังน้อย damage เลยต่ำ คือยังไงตะตะลิก ฮะฮิตเดียวเหรอ อ๋อ limit break ใช่อันนี้ limit break น้อยครับ อันนี้อีโวแล้วครับ ฮะ ไม่รู้ความสามารถเลยว่ะ จริงๆ อันเนี้ยไม่รู้เลย ผมไม่รู้ความสามารถจริงๆ อัปตัน ไอ้ที่มันคลุมเครือมากเลยอะตัวเนี้ย ไม่มันมันผมไม่รู้ความสามารถจริงๆเว้ยไม่รู้จริงๆ เอออันเนี้ยไม่รู้เลยคือมันมันคือถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยมันกังเว้ย ใช้คำว่ามันกังแต่ damage มันแรงมากนะน้องๆมันห้าแสนเลยนะเว้ย เนี่ยไอ้ชิเวลแปดสิบ limit break หนึ่งนะเว้ยห้าแสนเลยนะ damage ห้าแสนนะเว้ยตีฮิตเดียว damage ห้าแสนถ้าน้องๆได้ unique มามันแรงมากเลยนะผมไม่รู้ว่ามันมีความสามารถในการตีทะลุแบบโล่เลยไหมเออเพราะมันมีความสามารถในการแบบตามชื่ออ่ะมันตีทะลุไงผมไม่รู้ว่ามันทะลุโล่ไปหรือเปล่าแต่เนี่ยเลือดเหลืองแม่งยังไม่ทะลุเข้าไปข้างในเลย ไม่รู้ว่ะ เชี่ยพูดยากว่ะ บอกยากนะฮะอ่ะ unique เหมาะแหละเหมือนเดิมฮิตเดียวแรงๆ damage ดีระยะกว้างใช้ได้ครับแต่คุณลองคิดสภาพถ้าวางหลายตัวขึ้นมาดูจากกากจะกลายเป็นเก่งขึ้นมาทันทีครับแต่มันไม่ตีแอร์นะต้องพูดงี้ว่ามันไม่ตีแอร์นะ เออมันไม่ตีแอร์ตีฮิตเดียววงกว้างนะวงใหญ่ใครบอกเล็กวะกูถามจริง วงเล็กเหรอ ไม่ดูใครรีวิวมาวะผมไปดูฝรั่งมาพี่โทจิตีฮิตเดียววงเล็กมาก จริงเหรอ สะสมป่ะเออว่ะดูก่อนดิ มันจะมีหลอดอะไรข้างๆอีกไหม ไม่มี ไม่มี มันไม่มีหลอดอะไรข้างๆเลย มันไม่มีหลอดอะไรเลยอะดิ มีมีร่างเก่าออกตัวเหรอครับไม่นะก็ยังมีอยู่นะครับ เออ เออไม่รู้ว่ะ no comment ว่ะ เออมันคือตัว damage ground จบแต่ว่าเดตาลิกดูนะผมให้ดูนะ เนี่ยตาลิกคิดว่าไงอ่ะคือผมมักจะเป็นคนที่อะไรกับชื่อท่ามากๆเลยนะ อ่ะท่าเนี้ยไอไอท่านี้ไม่มีปัญหาเลยหรอกท่าเนี้ยอ่ะอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร ท่าเนี้ยตาลิกคิดว่าไง Heaven Piercing Fang <laughs> จะบอกว่าเป็นชื่อท่าอีกไหมอ่ะ ชื่อท่าก็ได้ <laughs> ก็มันก็ชื่อท่า <laughs> ถ้าเป็นชื่อท่าทั้งหมดเลยมันก็คือตัว damage ground ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งเลยนะแต่ว่ามันแรงผมใช้คำนี้แล้วว่ามันแรง เออมันห้าแสนนะเว้ยถ้าคุณปลด limit break ครบใช่ปะ damage แรงแม่งแรงกว่าไออะไรนะแรงกว่าซิดอีกนะเว้ยเออ นะฮะอ่ะแต่เอาเป็นว่าผมไม่รู้อ่ะผม no comment ตัวนี้ผมยังตอบไม่ได้ว่ามันเก่งหรือมันกากเออแค่นั้นเลยผมตอบไม่ได้แต่ตอนเนี้ยถ้าแบบตัวที่ผมแบบ อวยแล้วกันผมอวยลูเคียนะอืม ขอชื่อเท่ไว้ก่อนความสามารถตรงนี้ โอ้ยโคตรพังเลย อ่ะ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราอุตส่าห์เฝ้ารอมาว่าเราคิดว่ามันน่าจะเก่งหรือเปล่าไม่รู้ผมละไว้ในฐานที่เดี๋ยวรอดูวิกิแล้วกันว่าแบบเฮ้ยมันจะมีความสามารถอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่าแบบเฮ้ยเออเจาะตัวเลือดแบบโล่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เราไม่รู้แต่จากที่เห็นคือตัวเลือดเหลืองไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไร ตัวเลือดแดงก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไร ส่วนตัวโล่ก็ยังไม่เห็น ส่วนตัวตีแอร์ก็ตีไม่ได้ ตีฮิตเดียว ยังไม่เห็นประสิทธิภาพครับ ไม่รู้รอดูแล้วกัน ถ้าเป็นอย่างนี้จริง ๆ ไม่ต้องหาครับ เป็น true damage ที่โอเคเก่งแหละ damage ภาคพื้นแรง แต่ว่ามันมี true damage ตัวอื่นที่ซิดกลับกลายเป็นดูดีกว่า เยอะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ no comment ว่ะ